สบายดี LT Vision รัฐบาลลาวเตรียมจัดหารถยนต์ไฟฟ้าให้รัฐมนตรีเพื่อลดค่าใช้จ่าย รัฐบาลสปป.ลาวกำลังเตรียมแผนจัดหารถยนต์ไฟฟ้าให้คณะรัฐมนตรีเพื่อลดค่าใช้จ่ายจากภาครัฐ โดยสำนักข่าวลาวเทียนไทม์ได้รายงานครับว่ารัฐบาลลาวได้เปิดประมูลจัดซื้อรถยนต์ไฟฟ้าจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คันสำหรับบุคคลในคณะรัฐมนตรีและผู้นำพรรคประชาชนปฏิวัติลาวระดับสูงแบ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีกำลังมอเตอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยหกสิบสาม กิโลวัตต์ จำนวน ยี่สิบสาม คัน และรถยนต์ไฟฟ้ากำลังมอเตอร์ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คัน โดยจะต้องเป็นรถเก๋งเกียร์อัตโนมัติ ใช้ไฟฟ้าเต็มระบบ พร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน มีระบบ จี พี เอส และมีบริการบำรุงรักษาหลังการขาย ทั้งนี้ครับ รัฐบาลสปป.ลาวได้เริ่มหารือการจัดหารถยนต์ไฟฟ้าตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา เพื่อใช้แทนรถยนต์ที่ใช้น้ำมัน เนื่องจากต้องการลดค่าใช้จ่ายของรัฐบาล แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี